สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโออันเนื่องมาจากว่าไม่มีของจะขายนะครับคุณผู้ชมฮะมีแต่ของเดิมๆของใหม่ไม่มาเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ยังไม่ทำคลิปดีกว่า ไม่ใช่ว่าขายดีนะมีแต่ของเดิมๆทำไปหลายคนก็เบื่อนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอของใหม่มาสักหน่อยนึงซึ่งวันนี้ก็มีประมาณนึงไม่เยอะมากนะครับก็มีเก็บตกด้วยของใหม่ด้วยอาจจะมาดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับงานตัวเล็กวันนี้น่าจะมีแค่สองแบบนะ แบบละสองเล่มสำหรับตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นงานบัคที่คุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านเนี่ยอรอบที่แล้วพลาดกันนะว่าอยากจะได้ครับอาจารย์แต่ มาไม่ทันกันนะครับวันนี้มาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม จะเป็นมีดบัคลวดลายธรรมชาตินะครับมีดอกมงดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้มีใบไม้เต็มเลยสันท้ายตรงนี้นะครับผมเปิดขวดได้ด้วยนะ ก็ถือได้ว่าเป็นมีดตัวเล็กที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับผมมีระบบเป็นระบบ frame lock นะครับแล้วก็ตัวเปิดใบมีดเนี่ยนะครับผมเปิดออกมาแบบนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นว่ามันเป็นมีดขนาดจิ๋วที่น่ารักพกพาสะดวกแต่ว่าพกพาไปในป่าเนี่ยเวลามันหล่นออกจากกระเป๋าเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงเพราะว่ามันกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับสันท้ายตรงนี้ร้อยเชือกได้ด้วยนะนะสามารถคล้องเป็นพวงกุญแจได้นะแต่ว่า ความยาวของมันเนี่ยจะอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะครับ ขนาดพับจะอยู่ที่สามนิ้วครึ่งก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับว่าตัวนี้เหมาะกับคุณผู้ชมหรือไม่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมมีให้บริการอยู่แค่สองเล่มที่พร้อมส่งทันทีเลยนะมีแค่สองเล่มเท่านั้นราคาเล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ราคาเล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับคุณผู้ชมจะรับ กี่เล่มก็แล้วแต่นะค่าจะส่งเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับสมมุติว่าคุณผู้ชมซื้อเล่มเล็กแบบนี้นะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเสียค่าส่งห้าสิบบาทแบบเก็บเงินปลายทางหรือจะโอนเงินก็เสียอยู่แค่ห้าสิบบาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วเนี่ยจะจ่ายแค่ไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทคุณจะได้รับของหนึ่งชิ้นเลยนะครับหรือถ้าคุณสั่งสองชิ้นคุณก็เสียค่าจะส่งแค่ห้าสิบบาทไม่มีการบวกเพิ่มนะครับและเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเวลาคนเขาสั่งนะครับมีดพับตัวนี้ นะเขาจะสั่งไปพร้อมกับมีดตัวใหญ่นะเพื่อให้ได้ค่าจัดส่งที่ถูกลงสามสิบบาทนะครับนี่คือเทคนิคที่หลายคนทำกันนะครับอ่ะใครจะรับบัคตัวธรรมชาติตัวนี้แล้วก็เล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับคุณผู้ชมฮะรอบนี้ต้องเก็บค่าจัดส่งเหมือนเดิมเพราะว่า จะไม่มีกำไรกันอยู่แล้วนะฮะอ่ะ โอเคครับ หนึ่ง สอง สามและก็สี่นี้เหมือนกันเดะเลยนะครับหยิบมาวางให้ดูว่ามันเหลืออยู่แค่สี่เล่มเท่านั้นนะครับสำหรับงวดนี้ นะอ่ะโอเค เมื่อวานใครลุ้นหวยแล้วถูกหวยเล่าให้ฟังได้นะครับใครถูกหวย <laughs> บอกผมด้วยนะนะแต่ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยซื้อหวยหรอกนะ นานๆทีจะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้สักนิดนึงนะเอาไว้ลุ้นเล่นๆนะครับอ่ะรอบนี้เป็นงาน Browning นะตัวนี้ไซส์ขนาดกลางค่อนข้างไปทางขนาดใหญ่นะครับ นะขนาดพับเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้วแบบนี้เนี่ย ห้า นิ้วขนาดพับนะครับ ความเจ๋งของเจ้านี่ก็คือการที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชันเสริมของมันได้ ปกติอุปกรณ์ที่มีฟังก์ชันเสริมเยอะๆมักจะมีราคาที่แพงขึ้นมานะครับแต่ตัวเนี้ยดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็ราคาแรงอยู่แต่ผมดึงมาให้ราคาเท่ากันคือสองร้อยห้าสิบบาทครับ ตัดสาย belt ได้นะจากตรงนี้ สันท้ายทุบกระจกได้ เปิดขวดได้นะครับแล้วก็สามารถขันน็อตได้ซึ่งระดับการขันน็อตเนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ระดับนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมาพร้อมกับลวดลายสีดำดุนะฮะแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยจะมี รอยของ เป็นปุ่มๆเหมือนตาข่ายตรงนี้เพื่อให้การจับเนี่ยมีการกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับผม และวิธีการเปิดนะครับตัวนี้เป็นแบบระบบอ่า อ่านี่นะครับสุดแบบนี้นะพับสะบัดนะครับไม่มีสปริงในตัวเพราะฉะนั้นเวลากดตรงด้านหลังออกมาเนี่ยมันจะไม่เด้งออกมาเป๊ะนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะ มีระบบ flipper นะ อีกฝั่งหนึ่งจะมีคลิปเหน็บ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะโชว์ด้านหน้าแบบนี้นะฮะใครจะรับนะครับเล่มนี้สองร้อยห้าสิบนะครับไม่รวมค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ งานมีดพับทุกตัวค่าจะส่งห้าสิบบาทเท่ากันหมดนะครับเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินก็แค่ห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นงานตัวใหญ่ๆนะเก็บเงินปลายทางจะแพงขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นแปดสิบบาทนะครับเพราะว่ามันมีค่าภาษีนะฮะเพราะฉะนั้นก็แนะนำถ้าใครซื้อตัวใหญ่เป็นแบบระบบโอนเงินก็จะเสียค่าจะส่งน้อยหน่อยนะครับยกเว้นตัวไหนที่มีการส่งฟรีนั่นเอง นะฮะอ่ะ ไปแล้วนะครับตัวใหญ่เมื่อกี้นะฮะ Browning นะ ก็ตัวเล็กอันนี้คุณผู้ชมฮะขออนุญาตให้ดูผ่านๆแล้วกันใครจะรับตัวนี้นะฮะ เนี่ย ใครจะรับตัวนี้นะครับผมให้หนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีฮะตัวนี้ นะซึ่งถ้าคุณซื้อตัวเล็กนี้หนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีเอาไปคู่กับอะไรก็ได้ไม่เสียค่าจะส่งนะครับ เนี่ยมันเป็นตัวไซส์จิ๋วนะมีให้บริการสองอันนะครับเนี่ย ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับบอกด้วยแล้วกันนะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีตัวนี้นะครับผม คล้ายๆแมลงตัวเล็กนะครับคล้ายๆแมลงตัวจิ๋วแบบนี้นะก็ก็ดีนะนะแต่ผมได้มานานแล้วมันยังขายไม่ค่อยจะออกนะครับนานๆจะออกสักเล่มนึงแต่รอบนี้ต้องการเอาทุนกลับมาเพื่อไปลงทุนแบบอื่นนะครับผมก็มีให้สองเล่มนะครับใครจะรับหนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีครับสำหรับเจ้า มีดพับตัวจิ๋วนะฮะอ่ะโอเคมีสองเล่มนะครับ ต่อมา อะไรดีอะไรดี อ่า เดี๋ยวเอาอันใหม่ๆแปลกๆมาดูก่อนแล้วกันนะครับจะได้ ไม่เหงากันนะครับอ่ะ ตัวนี้เป็น Browning กล่องน้ำตาลครับ Browning กล่องน้ำตาลตัวนี้มีให้บริการหนึ่งเล่มนะเนื่องจากว่าเป็นงานเก็บตกนะครับ มีให้บริการหนึ่งเล่ม ตอนนี้อยู่กับผมมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เก็บตกนะครับ เป็นอย่างไรอ่ะดูฮะ สำหรับตัวนี้เป็นงาน Browning นะสีไม้เข้ม สกรีนโลโก้นะฮะไม่ใช่สกรีนเขาเรียกว่าเป็นการตอกลาย Browning ลงไปข้างในเนื้อไม้เลยนะครับนี่นะ แล้วก็จะมีหมุด สองจุดนะครับบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี การฉลุลายสามเหลี่ยมเอาไว้ถักเป็นตาข่ายสามเหลี่ยมนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้จับกระชับมากยิ่งขึ้นตัวนี้เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะตัวนี้ผมได้กำไรนิดนึงนะฮะ ได้กำไรเยอะกว่าตัวใหญ่หน่อยนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันเป็นไซส์ขนาดกลางก็เหมาะมือดีนะครับผมเอามาจัดระเบียบให้มันอยู่ในราคาเดียวกันเลยนะฮะคือสองร้อยห้าสิบบาทมันจะได้ดึงราคาตัวใหญ่มาด้วยนะครับผมเนี่ยราคาของจะไม่ต้องแรงมากนะครับ ตัวนี้มีระบบ flipper นะครับเป็น liner lock นะครับนี่นะ ตัวล็อกเป็นแบบ liner lock มี เหน็บสีดำนะครับผม ใครจะรับนะครับก็บอกผมแล้วกันว่าจะเอา Browning เนี่ยไม้เข้ม Browning ไม้น้ำตาลเข้มนะฮะ Browning ไม้น้ำตาลเข้มบริเวณด้านบนด้านล่างนี่นะครับเป็นตาข่ายสามเหลี่ยมนะฮะบอกผมแค่นี้รู้เรื่องนะครับผม มีให้บริการหนึ่งเล่มนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง อ่ะโอเค ไปละสามตัวงานมีดพับเอาให้เปิดให้จบทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ อ่าไปตัวอื่นต่อนะฮะหรือจะเอาอันอื่นขั้นกลางก่อนไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอื่นขั้นกลางมาดีกว่าจะเบื่อกันนะฮะ ผมมีอันนี้ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะอะไรเป็นอะไรนะ สีดำอ่ะโอเค ฐานโตะ สามเล่มสุดท้ายของล็อตนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะเป็นงานเหล็ก ดี ทู นะครับแต่รอบนี้ ฝั่งไม้น้ำตาลจะเป็นไม้น้ำตาลเข้มที่โคตรสวย นะ ตัวนี้ไม้น้ำตาลเข้มนะครับโคตรสวยจะต้องหยิบรีวิวทีละกล่องนะเอามารวมทีเดียวกันไม่ได้เพราะสีไม้เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นด้าม ไม้มะค่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะนะฮะเป็นด้ามไม้มะค่านะครับผมซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์ทันโตะญี่ปุ่นแท้ไม้มะค่าบ้าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมลองไปดูฮะ ในประเทศญี่ปุ่นก็มีไม้มะค่าเช่นกันนะครับผมลองไปดูฮะ นะลองไปดูฮะ อ่ะ แต่ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าใช่ไม้มะค่าหรือไม่นะครับคุณผู้ชมอ่ะลองดูเนื้อไม้ชัดๆแล้วกันนะครับนี่นะ เขาไม่ได้ config มาว่าเป็นไม้มะค่าหรือไม่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะตัวเนี้ยนะไม่แน่ใจวัสดุเนื้อไม้นะแต่ซึ่งผมก็เดาเดาเอาเดาไว้ว่าเป็นของไม้มะค่าอ่ะพูดตรงๆว่าไหนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับบางรายการเขาไม่ได้เขียนรายละเอียดมาว่ามันคือไม้อะไรนะครับผมแต่วัสดุทันโตะตัวนี้เนี่ย เป็นเหล็ก ดี ทู นะครับผมสั่งเป็น ดี ทู ไปนะไม่เอางานสแตนเลส มีหลายคนนะครับไปสั่งงานสแตนเลสมานะ แล้วเจอราคาที่ถูกระวังนะครับเป็นงานสแตนเลสนะครับไม่ใช่ ดี ทู นะครับ ระวังไว้ด้วยนะ เป็นงานสแตนเลสที่ไม่ใช่เกรดดีนักนะฮะคือทุกอย่างเนี่ยดีไซน์เหมือนกันเดะเลยเพียงแค่เกรดของวัสดุตัวมีดเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่มันเป็นสแตนเลสธรรมดาด้วยนะไม่ใช่ สี่สี่ศูนย์ ซี ด้วยนะอาจจะ สี่สองศูนย์ ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับคนที่ไปสั่งที่อื่นมานะครับผมเนี่ยนะฮะความคมแบบนี้ฮะ อาจจะมองว่าที่อื่นถูกกว่าหรือแพงกว่าไม่รู้แล้วนะครับดูเกรดวัสดุเอานะครับคมระดับนี้เลยนะครับอ่ะนี่คือ ให้ดูลายก่อนอ่ะชอบแบบนี้ไหม ชอบแบบนี้ไหมลายเข้มๆแบบนี้ไหมนะฮะ ถ้าชอบลายเข้มแบบนี้อ่ะเดี๋ยวใส่ฝักให้ดูก่อนนะครับว่าใส่แล้วมันลงตัวแค่ไหนอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ เวลาใส่ไปเนี่ยมันจะมีความหนืดนิดนึงเพราะว่า เจ้านี่เนี่ยมันมีแรงอัดอากาศช่วยทำให้มันเป็นระบบ soft close ในการปิดนะครับผมนี่นะ คุณผู้ชมลองดูครับนี่ใครชอบสีเข้มแบบนี้ก็เอาตัวที่หนึ่งครับทันโตะนะฮะด้าม ไม้สีน้ำตาลนะฮะ กล่องที่หนึ่ง แบบนี้ เดี๋ยวเปิดอีกกล่องหนึ่งคู่กันเลยดีกว่าจะได้เทียบสีกันไปด้วยอาจจะเก็บก่อนนะเดี๋ยวมันจะเล่นมือเอานะฮะจะเก็บก่อน มับเขาให้ อ่ะ ต่อมากล่องที่สองครับกล่องน้ำตาลเปิดน้ำตาลก่อนเลยนะ อันนี้เป็นน้ำตาลอ่อน ใครชอบเข้มใครชอบอ่อน ว่ากันไปเลยนะฮะเหมือนกันเดะนะวัสดุนะครับแต่ว่าเพียงแค่สีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อนอ่ะใครจะรับนะครับแต่ปกติแล้วที่ผมรับมาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะแต่รอบนี้น้ำตาลเข้มมาอ่ะใครชอบน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลอ่อนจัดได้เลยนะครับเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีฮะ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีสำหรับงานทันโตะตัวนี้นะครับผมหรือถ้ามันไม่จุใจ มันยังดูดุดันไม่เกรงใจใครอยู่ก็ขออนุญาตจัดสีดำเข้มไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นด้ามไม้มะเกลือนะฮะ ด้ามไม้มะเกลือ อ่ะ ด้ามไม้มะเกลือ ผมเป็นคนที่รีวิวตรงๆนะครับอันไหนรู้ก็รู้อันไหนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น ไม่รู้จะหมกไปทำไมนะครับอ่ะนี่นะครับ ใครจะเอาอันที่หนึ่งก็สีเข้มอันที่สองสีน้ำตาลอ่อนและอันที่สามคือสีดำ ใครชอบสีไหนจัดได้นะครับราคาเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันหมดนะครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยเมื่อวานแอบแอบหนีไปไม่ลงคลิปเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่มีของเลยนะครับของก็เป็นของเก่าๆของเดิมๆซึ่งเอามารีวิวแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะเบื่อกันนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพักสักวันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะครับผม นะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาดูคลิปเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ แต่ทำไปทำมาแล้วมีพี่ ท่านหนึ่งบอกว่าอาจารย์รอดูคลิปอาจารย์อยู่เนี่ยไม่ไม่ได้ดูปั๊บรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรทำเงี้ยโอ้โหผมซึ้งใจนะ ผมซึ้งใจมากเลยนะครับใครที่รอดูของผมเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งผมจะมาขายของแบบผ่านระบบออนไลน์ผ่านทาง YouTube แบบนี้นะครับเพราะว่า มันก็ไกลเกินตัวของเด็กบ้านนอกคนนึงนะฮะเด็กบ้านนอกคนนึงที่แบบว่าเออแค่ชอบมีดอยากจะรีวิวให้ดูนะครับจนภายหลังเนี่ยมีคนบอกว่า อาจารย์อาจารย์อ๋อรับมาขายสิอะไรเงี้ยนะฮะผมก็เลยลองมาขายดูปรากฏว่า มันก็ขายจะมีค่ากับข้าวได้นะครับมันก็เลย โอเคเลยนะฮะก็ยึดอาชีพนี้มายาวเลยนะฮะก็พยายามจะพัฒนาต่อไปขายด้วยความซื่อตรงนี่แหละครับ นะ ได้กำไรน้อยก็น้อยฮะ บางอย่างเนี่ยผมได้กำไรน้อยเนี่ยไม่มีใครเชื่อนะ เดี๋ยวรอโคลัมเบียใบเงินมานะครับหลายคนบอกว่าอาจารย์ อาจารย์เนี่ยได้กำไรจากโคลัมเบียใบเงินเยอะไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะว่าทำไมผมขายสองร้อยเก้าสิบได้ ตอนเนี้ยโคลัมเบียใบเงินเจ้าอื่นเข้าไปสามสิบห้ากันหมดแล้วนะครับบางคนไปสามสิบเก้า บางบางเจ้าเนี่ยขึ้นไปสี่กว่าแล้วนะครับแต่ผมยังคงราคาสองเก้าอยู่เหมือนเดิมนะผมให้คุณผู้ชมดูกำไรแล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกสงสารผมมากนะ ไลฟ์ขายเป็นชั่วโมงกำไรเล่มหนึ่งสิบห้าบาทเนี่ยสิบบาทก็มีสำหรับบางรุ่นนะครับแต่ผมเอามาเฉลี่ยให้มันเท่ากันคือราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะฮะ อ่ะ ผมเหลือโคลัมเบียใบเงินอยู่หนึ่งเล่มนะครับนี่นะ แต่ถ้าพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยนะฮะอยากจะได้อยากจะเห็นโคลัมเบียใบเงินแบบล็อตใหญ่ชุดใหญ่นะครับประมาณวันเสาร์นี้นะไม่เกินวันเสาร์นี้น่าจะได้เห็นกันนะ อ่ะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นงานโคลัมเบียใบเงิน เอส เอ สี่สิบเอ็ด ครับ เหลืออยู่เล่มเดียวท้วนนะ เอส เอ สี่สิบเอ็ด ผมเหลืออยู่เล่มเดียวท้วนวันนี้ใครจะรับนะครับมีแค่เจ้าเดียวเท่านั้นที่จะได้เพราะหมดแล้วนะครับความยาวตลอดเล่มอยู่ที่สิบสองนิ้วครับสันหนาสี่มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับ สำหรับตัวนี้นะ ไม่มีอะไรจะบอกถึงความสวยของมันนะแต่ว่า โดยส่วนตัวถ้าพูดจากใจจริงผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันเนื่องมาจากว่าดีไซน์มันดูมีความแบบย้อนยุคไปนิดนึงนะ แต่ว่าความคมของเขาเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่า อ่ะกัดกัดหน้าดูเหมือนกันนะอืม ใครจะรับนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมส่งนะ ค่าส่งแบบเก็บเงินปลายทางตัวนี้นะฮะมีดใบตายเนี่ยแปดสิบบาทนะครับ หรือคุณผู้ชมจะส่งแบบโอนเงินก็ห้าสิบบาทเท่ากันนะครับสำหรับมีด มีดตัวใหญ่นะครับเป็นใบตายนะฮะ ก็เทคนิคที่หลายคนชอบทำก็คือเวลาซื้อมีดอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะ ค่าส่งแปดสิบบาทอยู่แล้วเขาก็จะเอาตัวนี้ไปด้วยเพิ่มตังค์อีกหน่อยหนึ่งก็ไม่ต้องเสียค่าส่งแบบนี้นะครับหลายคนก็ทำกันนะอ่ะ แล้วก็มีมีดตัวนี้ ซองผ้าไนล่อนนะ ไอตัวเนี้ยซองผ้าไนล่อนน่ะ เหมือนจะดูดีนะผิวเผินคือไอตัวเนี้ยสองร้อยบาทไม่รวมส่งเนี่ยดูดีดูดี ซองดูดี ร้อยเชือกได้ดูดีเพราะในราคานี้คือมันดูดีอยู่แล้วมีซองให้แบบนี้นะครับแต่ปัญหาเจ้ากรรมที่เป็นปัญหาประจำรุ่นของตัวนี้เลยก็คือเรื่องของซอง อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ คุณผู้ชมมันจะเห็นว่าเฮ้ยซองด้านในมีแข็งๆรองอยู่เฮ้ยก็มันก็โอเคนี่นะราคานี้มันก็โอเคแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าด้วยความคมของเจ้ามีดเล่มนี้เนี่ยนะฮะ ด้วยความคมของเขา ต่อให้ซองมีอะไรแข็งๆอยู่ด้านในเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับทะลุบ้องเหมือนกัน นะผมก็เลยไม่รู้จะแก้ไขยังไงดีแจ้งทางผู้ผลิตไปแล้วว่าอ่ามันไม่ได้นะตัวนี้ไม่มีกันปลายไม่ได้นะ ซองเซิงนี่กระจุยกระจายหมดนะนะเขาก็ไม่ได้แก้แต่เขาก็อ้างมาเกี่ยวเรื่องของต้นทุนที่มันในการผลิตมันค่อนข้างเยอะนะครับ นะก็อ่ะได้เท่านี้แล้วกันนะครับรีวิวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับด้ามจับจะเป็นด้ามยาง เอ บี เอส นะครับแล้วมีด้ามยางสีน้ำตาลอ่อนนะ สลับสีดำก็ลวดลายดูดุเหมือนทหารดีนะใบมีดเป็นงานสแตนเลสรมดำบริเวณด้านบนเนี่ยเป็นฟันฉลามแล้วก็เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาพร้อมกับรหัส เก้าเก้าสองแปด ซี ซี เล่มแรกในชีวิตผมคือเล่มนี้เลย นี่นะนี่คือมีดเล่มแรกในชีวิตผมเลยแต่ไม่ใช่เจ้าเล่มนี้นะหมายถึงว่าดีไซน์นี้โค้ดตัวนี้เลยแต่ ไม่ใช่เล่มนี้นะ ผมเปิดตัวแรกมาแล้วผมก็ชอบมายาวเลยนะ ยังหาโอกาสจะเก็บอยู่ว่าถ้ามีโอกาสได้รับเล่มนี้อีกรอบก็จะเก็บไว้ซึ่งตอนนี้ได้รับแล้วเหลือเล่มเดียวด้วยนะถ้าขายไม่ออกผมก็ยินดีเก็บไว้นะเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆนะว่าเออเราเริ่มเข้าวงการมีดจากเล่มเนี้ยนะ คุณผู้ชมหลายท่านก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลยว่าโอ้โหเข้าจากวงการมีดจากเล่มไหนแล้วยังไงผมอ่านแล้วผมก็ชื่นใจนะที่เวลาผมพูดอะไรไปเกี่ยวกับเนี้ยคุณผู้ชมมาแชร์ความประสบการณ์ต่างๆผมรู้สึกดีนะครับผมชอบการได้ดูประสบการณ์ของคนที่อายุเยอะกว่า เพราะมันคือสิ่งที่ใช้ได้จริง มันคือสิ่งที่เด็กรุ่นหลังเขาไม่ค่อยใส่ใจกันแล้วแต่ผมมาใส่ใจนะเก็บมันมาเป็นประสบการณ์ในการพัฒนาชีวิตนะครับสำหรับการได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผมชอบนะอ่ะมาดูงานกลูข่ากันดีกว่าหรือว่ามีดบูมแมลงที่หลายคนเรียกว่ามันคือบูมแมลงนั่นเองนะครับผมวันนี้มีให้เลือกสองสีนะครับราคาเล่มละสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับ นะใครอยากคุ้มๆก็ซื้อตัวนี้ไปพร้อมกับซื้อมีดพับตัวเล็กไปเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลา <laughs> ไม่เสียค่าส่งนะฮะอ่ะผมจะดึงให้ดูแบบนี้แล้วกัน ใครสาย ตัวมีดกลูคานะฮะ แกะให้ดูทีเดียวคู่กันเลยนะเทียบให้มันรู้เรื่องชัดๆไปเลยนะเคยรีวิวถึงไซส์ขนาดความยาวความกว้างอะไรไปแล้วนะแต่วันนี้ผมจะเทียบให้ดูทั้งสองสีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยมัน ถูกอกถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า อ่ะบริเวณด้ามนี่คุณผู้ชมฮะผมแกะได้ไหมผมขออนุญาตแกะแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะหาอะไรห่อไปให้ใหม่นะครับ นี่เนี่ยเขาแพ็คมา จริงๆไม่อยากแกะเลยมันเป็นมีดของคุณผู้ชมไม่ใช่ของผมไง นะแต่ว่ามันมีแค่เหลือเล่ม สองเล่มใบดำนี่เหลือสองเล่มนะครับใบเงินก็เหลืออยู่เล่มเดียวนะครับ อ่ะผมให้ดูแบบนี้ มีดบูมแมลงนะครับผมถ้าใครจะรับนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะสันอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหก มิลนะครับสัน ห้าถึงหก มิลมีร่องเลือดนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น cold steel นะครับมีการตอกโลโก้นะชัดเจน ใช้งานได้จริงนะครับงานหนักเนี่ยใช้ได้ดีประมาณหนึ่งนะแต่ผมก็ยังคิดว่าถ้าเกิดไปเทียบกับมีดเหน็บเนี่ยเหล็กแหนบเนี่ย เหล็กแหนบน่าจะทำงานได้ดีกว่านะน้ำหนักเหล็กแหนบดีกว่านะเพียงแค่ตัวนี้ดีไซน์ทรงมันสวยกว่าเข้าป่าถ้าไม่ฟันงานใหญ่นะถ้าไม่เอาไปลุยงานใหญ่แบบเท่าแขนอย่างเงี้ยผมก็แนะนำตัวเนี้ยนะ เฉียบขาดน้ำหนักเบานะเบากว่าเหล็กแหนบแต่เฉียบขาดกว่าในงานที่แบบไม่ใหญ่เกินแขนเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ฟันไม้ไผ่ได้ไม้ไผ่ได้นะลุยได้สบายนะอ่ะใครจะรับนะครับสีเงินมีเล่มเดียวตอนนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับสีดำเหลืออยู่สองเล่มนะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งเช่นกันนะครับ อ่ะประมาณหนึ่ง รีวิวไปผมก็รีวิวไปเรื่อยเฉยเพราะว่ารอของใหม่มานะของ ของในวันนี้เนี่ยที่รีวิวเนี่ยผมเคยผ่านหน้าจอหมดแล้วนะ ผมบอกเลยนะงานมีดเชฟที่จะมาถึงเร็วๆนี้เนี่ยนะครับ ดี แปลกตานะมีทั้งไซส์จิ๋ว ไซส์ยำนะไซส์สายเขียวแล้วแบบโอ้โห แล้วมีอย่างละเล่มด้วยนะตัวเล็กด้วยราคาเอื้อมถึงด้วยที่สำคัญน่ะราคาเอื้อมถึงด้วยนะ ตัวเล็กจิ๋วแต่แพงแต่ก็ยังราคาเอื้อมถึงอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับงานมีดเชฟนะครับผมสั่งไปแล้วผมก็อดใจรอดูอยู่นะครับแต่ผมต้อง test ก่อนนะ มาถึงผมปั๊บเนี่ยผมจะเช็คดูเลยว่ามันโอเคไหมคุณภาพมันได้หรือเปล่าถ้าคุณภาพมันไม่ได้เนี่ยนะครับผมก็จะไม่เอาออกช่องนะ เพราะว่าถ้าออกช่องไปแล้วปั๊บบางคนก็ใช้ประโยชน์จากการที่ผมเอามารีวิวตรงเนี้ยเขาก็เอามีดเขาไปขายโดยที่แบบเอารีวิวของผมไปเงี้ยนะ เอารีวิวจากช่องเราไปเนี่ยมีแล้วนะก็มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า อาจารย์นี่มันอาจารย์รีวิวเนี่ยทำไมไปโผล่ช่องอื่นได้นะฮะก็อ่ะไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ฟ้องไม่เฟ้อทั้งนั้นนะครับ ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงจริงนะอ่ะโอเคครับผม อ่าเหลืออะไรบ้างวะเนี่ยขวานโอ้โห รุ่นนี้ยากเหลือเกินออกยากเหลือเกินนะสำหรับ ซี ซี ที พี ไม่ไม่แปลกใจนะแต่ดีไซน์มันเหมือนของจี๊ปตัวสำเนานั่นแหละนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวสำเนาเช่นกันนะครับผมนะ ซี ซี ที พี นะ ถ้าเป็นแบรนด์จี๊ปในป่านนี้ไปอย่างอย่างไว <laughs> อย่างไวเลยนะแต่แบรนด์ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทั้งๆที่แบบดีไซน์เหมือนกันเด้เลยนะ นะแต่เพียงแค่ต่างกันที่แบรนด์นะครับผมแล้วก็น้ำหนักตัวนี้มันเหมือนจะหนักกว่านิดนึงเนี่ยนะเนี่ยเปิดคมแล้วนะครับเป็นขวานที่เปิดคมแล้วนะ เป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับสำหรับขวานตัวนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะส่งไปอ่ะเดี๋ยวมันมันทำไมเฉือนยากกันเลยวะ อ่ะมันไม่ได้ทำออกมาเพื่อเฉือนนะเนาะนะ ตัวนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเอางี้แล้วกันจัดโปรโมชั่นไปเลยฮะ ขวานเหลืออยู่สองเล่มนะครับผมใครจะรับขวานในวันนี้ผมขอห้าร้อยถ้วนส่งฟรีอ่ะใครจะรับนะครับจัดโปรโมชั่นไปเลยนะฮะจริงๆอยากจะส่งให้คุณครูไพเราะสักเล่มหนึ่งไปทดสอบดูครับคุณครูไพเราะนี่ก็เป็นคุณครูที่ อ่าอยู่โรงเรียนเก่าของภรรยาผมนะครับที่น่ารักนะครับพี่เขาน่ารักมีรีวิวดีๆให้ด้วยนะเดี๋ยวเอามาลงช่องให้ดูนะครับเอามีดแลมโบ้สี่นะครับไปชำแหละวัวของแท้นะครับชำแหละวัวแล้วทำได้ดีด้วยนะครับพี่เขารีวิวให้ดูนะครับผมโอ้โหผมชื่นใจมากเลยนะเอามาลงให้ดูแล้วนะครับใครจะดูก็เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับชำแหละวัวได้จริงนะครับ ห้าร้อยส่งฟรีนะใครจะรับนะครับอ่ะ ไปต่อครับ มีอะไรอีก นี่นี่นี่งาน Cold Steel ยังอยู่ครับ เหลืออยู่หนึ่งเล่มนะครับ Cold Steel ตัวนี้นะครับใครจะรับนะครับใบดำ ใครจะรับสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับมีด fighter ตัวนี้นะครับงาน Cold Steel นะครับด้ามจับเป็นยาง เอ บี เอส สันท้ายร้อยเชือกได้ใครจะรับเหลือเล่มเดียวถ้วนแล้วนะครับตอนนี้ นะ ไม่สั่งบ่อยสั่งบ่อยแล้วออกอืดเหลือเกิน <laughs> นะนานๆทีสั่งทีตัวนี้ นะ อ่ะโอเคเหลือเล่มเดียวนะเหลือเล่มเดียวใครจะรับนะครับ Cold Steel เหลือเล่มเดียวจ้ะ โอเคครับ และน่าจะเป็นสี่ชิ้นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะฮะกล่องแดง multi-tool ผมเปิดผ่านๆนะเหลือเล่มเดียวครับตัวนี้ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับใครจะรับเล่มนี้เหลือเล่มเดียวนะครับเป็นอุปกรณ์ multi-tool ครับผมเปิดมีดแบบนี้ใช้งานได้ดึงออกมาตรงนี้ครับเป็นไขควงนะเป็นไขควงได้เลยนะสามารถใช้งานได้จริงนะแต่คุณต้องเก็บมีดก่อนนะ <laughs> ไปไขควงขณะเปิดมีดอยู่จะมือจะเลือดเอานะฮะนี่นะ เอาใส่หัวไขควงได้ซึ่งแถมหัวมาให้ทั้งหมดสี่หัวนะครับ เป็นหัวสี่แฉกนะฮะแล้วก็เป็นหัวแบนอีกสองนะครับเอามาต่อได้เลยนะดึงมาต่อกันได้เลย นะดึงปั๊บเนี่ยเอามาใส่อะไรเงี้ยเป็นแม่เหล็กด้วยด้านในนะครับดูดกึ๊บแน่นนะฮะแล้วก็ไขได้เลยฮะ ก็ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับสำหรับคาชอนะครับเอามีพี่ท่านหนึ่งนะลูกคุณลูกค้าท่านหนึ่งทักมาถามว่าอาจารย์คาชอของแท้เนี่ยราคาหลักพันเนี่ยถือว่าแพงไหมก็ปกตินะครับปกติ แต่ถ้าเป็นของแท้นะแต่เป็นของแท้นะครับอย่างอย่างของผมเนี่ยจะเป็นงานสำเนา นะ ราคาของผมเนี่ยจะเป็นงานสำเนาราคาจับต้องได้นะครับ แล้วสำเนามาจากจีนหรือไม่นะครับมันจะมีบอกอยู่ว่า ตัวไหนถ้ามาจากจีนผมก็จะบอกมาจากจีนอย่างตัวนี้สำเนาจากจีนนะครับ Made in China นะก็มาจากจีนนะครับอย่างเซตนี้เนี่ยจะมาจาก ยู เอส เอ นะครับผมก็ประมาณนี้นะอ่ะอีกสามเล่มนะครับให้ดูอย่างไวเหมือนจะมีสายเรียกเข้าในมือถือด้วยนะครับ Browning นะครับตัวนี้ ใครจะรับนะครับ Browning Browning สแตนเลสกับไม้นะครับผสมกันผสมสแตนเลสกับไม้นะบริเวณ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมส่งอ่ะไปอย่างไวเลย นะแบตจะหมด <laughs> แบตจะหมดด้วยอะไรด้วยนะครับ Browning หัวตัดเหลือหนึ่งเล่มเอ้าใครจะรับนะครับหัวตัดเหลือหนึ่งเล่มสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับ ดีไซน์ใหญ่ๆแบบนี้คุ้มๆเลยนะครับมันเป็นตัวใหญ่นะฮะและอีกหนึ่งเล่มโอ้โหแบตจะหมดอย่าเพิ่งหมดเด้อแบต สามเปอร์เซ็นต์โอ้โหเพิ่งดูนะครับไม่ได้ชาร์จมาด้วยเอ้า อ่ะ ตัวนี้ครับกวางมูดครับเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะครับหลังจากที่เก็บไว้ให้พี่เขาเล่มหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งเล่มนะครับใครจะรับนะครับสองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะครับโอเคครับทุกท่านครับต้องขออภัยด้วยนะครับแบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบไปแล้วจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ